สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับป้าดมในช่องบ้านพยุงวงษ์เช่นเดิมนะคะ วันนี้ป้าดมจะมาปลูกต้นแสยก ให้เป็นต้นแสยกใบด่างนะคะ แต่ที่เห็นอยู่นี่ก็คือต้นแสยกใบสีเขียวค่ะ ต้นแสยกนี่หรือบางคนก็เรียกนางกวักค่ะ มีเรียกหลายอย่าง เป็นไม้โบราณ ไม้ประดับและไม้สมุนไพรค่ะ ต้นสวยงามไปอีกแบบนะคะ คนส่วนมากจะปลูกไว้ประดับค่ะ นี่ก็อีกต้นหนึ่งที่ป้าดมปลูกไว้ในบ้านนะคะ ต้นนี้จะสวยงาม อาจจะเป็นเพราะได้ปุ๋ยดีก็ได้ค่ะ และอีกต้นแสยกอีกต้นหนึ่งก็คือต้นแสยกใบด่างค่ะ มีลักษณะใบด่างสีเขียวขาว สวยงามมาก ยิ่งเดี๋ยวนี้คนยิ่งนิยมใบไม้ใบด่าง นะคะทำให้ ต้นแสยกต้นนี้มีความสวยงามไปในตัว อีกทั้งยังเป็นที่นิยมของคนในปัจจุบันด้วย คนนิยมนำมาปลูกตกแต่งบริเวณบ้านให้สวยงามค่ะ แถมยังเป็น มงคลแก่บ้านเรือนด้วยค่ะ แล้วต้นไม้ที่มีใบด่างแบบนี้นี่ อาจเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุทั้งจากธรรมชาตินะคะ แล้วก็จากการกระทำของมนุษย์เองก็ได้ วันนี้ป้าดมจะมาปลูกต้นแสยกให้เป็นต้นใบด่างโดยการวิธีปักชำนะคะ ซึ่งใช้วิธีการชักนำหรือให้คล้อยตาม ซึ่งเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่ทำให้ต้นไม้มีลักษณะเป็นใบด่างเกิดขึ้นได้ค่ะ วันนี้ป้าดมจะปลูกโดยการ ปักชำนะคะ ก็เลือกตัดกิ่งที่ แก่แล้วก็แข็งแรง อันนี้เป็นต้นใบด่างค่ะ ซึ่งเลือกเอากิ่งที่แก่ เพราะว่าจะได้เวลาเรานำมาเพาะปลูกมันจะได้ออกรากไว อันนี้เป็นต้นใบสีเขียวค่ะ ซึ่งเลือกเอากิ่งที่แก่แล้วใบด่างกับ ใบเขียวนะคะนำมาอย่างละสองกิ่งทดลองดูค่ะ อันนี้เป็นกิ่งที่แก่ค่ะ แข็งแรง หรือใครจะใช้หลายๆกิ่งหรืออย่างละกิ่งก็ได้นะคะ แล้วแต่ความ ต้องการที่เราจะปลูกตาม ลักษณะของกระถางค่ะ อันนี้เป็นกระถาง ปานกลางค่ะ เตรียมดิน ดินนี้ต้องใช้ดินที่ ที่โปร่งนะคะ อากาศจะได้ระบาย ใช้ดินที่ระบายน้ำได้ดี ระบายอากาศได้ดีค่ะ การปลูกก็เสียบลงไปในดินเลยค่ะ เสียบลงไปให้ลึกประมาณสองนิ้วนะคะ สลับกันระหว่างต้นใบด่างกับต้นใบเขียวค่ะ พยายามให้ใบเขียวอยู่ตรงกลางนะคะ เสียบลงไปประมาณสองนิ้วหรือสองนิ้วครึ่งก็ได้ค่ะ จากนั้นก็จัดใบให้ใบด่างนี้อยู่รอบๆนอก ส่วนใบสีเขียวให้อยู่ระหว่างตรงกลางนะคะ แล้วก็กดดินรอบนอกให้แน่น จัดใบให้เข้าให้เข้าที่ให้เรียบร้อยค่ะ พยายามให้ใบด่างกับใบเขียวเกาะพันกันให้มากที่สุด ให้ให้มีความเบียดเสียดกันให้มากที่สุดค่ะ กดดินลงให้แน่นอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นก็รดน้ำพอประมาณนะคะ เพราะว่าเราปลูกใหม่อย่าเพิ่งรดน้ำมากเกินไป รดให้ดินเปียกชุ่มค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะนำไปเก็บในที่แสงแดดส่องไม่ถึงนะคะ การปลูกใบด่างต้องเอาปลูกไว้ในที่ร่มแสงแดดรำไรค่ะ เพื่อใบจะได้ออกเป็นใบด่าง อันนี้คือต้นที่พ่อดมทดลองปลูกมาได้ประมาณ เอ่อกรกฎาสิงหากันยาตุลาประมาณสี่เดือนเข้าเดือนที่ห้าค่ะ ก็เห็นผลนะคะที่ทดลองปลูกมานี่ค่ะ อันนี้เป็นกิ่งใบสีเขียวที่นำมาปักชำปนกับใบด่าง ปรากฏว่าใบสีเขียวเจริญเติบโตกลายเป็นใบด่างนะคะ นี่ค่ะ ตามที่ทดลองกระทำมา คิดว่าน่าจะได้ผล นี่ค่ะ ซึ่งตอนนั้นประดมเลือกเอาเป็นใบแก่ เอากิ่งแก่ค่ะ รู้สึกว่าผลออกมาเป็นอย่างนี้ และประดมคิดว่าถ้าเรานำไปใช้กับต้นไม้ชนิดอื่น ก็อาจจะได้ผลเช่นกัน แต่ก็ไม่แน่นะคะ บางทีเราปลูกอาจจะไม่ไม่ด่างก็ได้ค่ะ แต่ต้นนี้ทดลองแล้วด่างค่ะ อันนี้ค่ะ ต้นเดียวกันค่ะกับปฏิกี้นี้ อันนี้กำลัง เริ่มด่างจาก จาก ต้นไปหาปลายยอดค่ะ สวยงาม ก็เกิดความภูมิใจค่ะที่ปลูกแล้วรู้สึกว่าใบเริ่มด่าง อันนี้ใช้สูตร การชักนำหรือคล้อยตามให้คล้อยตามกันไป รู้สึกว่าจะได้ผลอาจจะได้อาจจะไม่ได้ผล ทุกต้นทุกครั้งก็ได้นะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมทดลองทำดูก็ได้ค่ะ ขอบคุณมากสำหรับในการชมคลิปนี้นะคะ พบกันในคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชม อย่าลืมกดติดตามให้ป้าดมด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีนะคะ